สวัสดีครับพี่น้องชาวเกษตรกรที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับ วันนี้ร้านสุรสิทธิ์แทรกเตอร์ของเรานะครับ ก็ มีรถมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับ เพื่อรถเราร้านเราเยอะนะครับ เราจะมา รีวิวหรือว่ามาลง YouTube ทุกๆวันนะครับ พยายามจะลงทุกๆวัน วันละคันวันละคันบางวันอาจจะสองคันนะครับ เพราะรถร้านเรามีประมาณหกสิบ กว่าคันนะครับ เราจะค่อยๆรีวิวไปวันละคันวันละคันนะครับ วันนี้เราก็มีนะครับคูโบต้า บี เจ็ดพันหนึ่ง มานำเสนอหนึ่งคันครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์สามสูบนะครับ โฟวิล นะครับ มาพร้อมกับโรตารี่ รถตัวนี้ก็จะเป็นรถเก่าญี่ปุ่นแท้นะครับ ยังไม่เคยผ่านการใช้งานในไทยนะครับ สำหรับท่านใดที่จะเอาไปเข้า ร่องอ้อยนะครับ หรือเข้าร่องมันนะฮะตัวนี้ฐานล้ออยู่ประมาณเก้าสิบเซนนะครับ ตัวนี้นะฐานล้ออยู่ประมาณเก้าสิบเซนนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์สามสูบนะครับโฟวิลนะฮะ สิบสี่แรงนะครับอ่าล้อหลังสามารถขยับเข้าขยับออกได้นะฮะล้อหลังนะครับ ตัวนี้นะครับโฟวิลนะครับ เจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับเจ็ดพันหนึ่งนะฮะโรตารี่นะครับ มาพร้อมโรตารี่นะฮะ โรตารี่กว้างหนึ่งเมตรสิบเซนนะครับ สำหรับท่านใดที่หาเอาไปเข้าร่องอ้อย หรือเข้าร่องมันนะครับ ก็ เชิญมาทดลองขับก่อนได้นะครับ นะฮะมาเลือกชมก่อนอ้าวลองเลย โฟวิวใช้งานได้ปกตินะครับ รถสำหรับเข้าร่องอ้อยตัวใหญ่ๆเราก็มีนะครับอ่ามีเหลือสิบแปดแรงสิบเก้าแรงยี่สิบเอ็ดแรงนะครับที่มีโครงกันอ้อยนะฮะมีนะครับ ตอนนี้ก็ บี เจ็ดพันหนึ่ง นะครับ เครื่องยนต์สามสูบโฟวิวนะครับระบบใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะฮะ เมื่อกี้ที่เราไม่ดับเครื่องเพราะว่าแบตมันแบตมันอ่อนนะฮะก็เลยไม่ได้ไม่ไม่ได้ดับเครื่องนะครับ ระบบใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะฮะ โฟวิวใช้งานได้นะครับวิดีโอใช้งานได้ปกติ ฐานล้อหลังสามารถขยับได้นะครับตามตามชอบนะครับจะเก้าสิบเซนหรือว่าหนึ่งเมตรนะครับ ครับอาปันโรตารี่ นะครับ อาปันอ่านี่ครับหมุนติ้ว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 เนี่ยครับใช้งานได้นะครับ อ่าปั่นทุกเกียร์เลยลองปั่นทุกเกียร์เลย นะครับ นะครับ ก็อาจจะระบีบ้างนิดหน่อยนะฮะอ่าเดิมๆนะครับ เออ ครับ อันนี้เกียร์หนึ่งนะครับอ่าเอาเอาใส่เกียร์ว่างใส่เกียร์ว่าง อ่าวางเขาเล็ก ปึ๊บอ่ายก ปึ๊บอ่าวาง ยก โอเค ครับ สามารถใช้งานได้ทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวร่องอ้อย หรือว่า ข้าวร่องมันนะครับ ไฟหน้าติดนะครับ ระบบโฟวิลใช้งานได้ปกตินะฮะ สนใจก็เข้ามาเลือกชมได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์สามสูบ สิบสี่ แรงนะครับ อันนี้ราคาอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ราคาที่ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สนใจเข้ามาทดลองขับก่อนได้นะครับ มาชอบใจแล้วค่อยซื้อนะครับ ซื้อรถต้องใจเย็นๆนะฮะ อ่า มาทดลองขับก่อนนะครับ ชอบใจแล้วค่อยซื้อ คุยกับผัวกับเมียกับพ่อกับแม่ให้เรียบร้อยนะครับ พอเขาตัดสินใจซื้อนะฮะ ร้านของเรานะครับ อยู่อำเภอตากฟ้านะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ร้านสุรสิทธิ์แทรกเตอร์นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก หนึ่ง ศูนย์ สอง หก ห้า สอง หนึ่ง นะครับ สำหรับวันนี้เราขออนุญาตจบคลิปเต็มเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมารีวิวใหม่อีกคันนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ